ดีเจ้าวันนี้เราก็พูดกันเช่นเคยนะกับรายการ Battle Spirit Deck Profile จากช่อง Mahad Oat นะครับ พูดอะไรสลับกันหรือเปล่า Deck Profile Battle Spirit สิ นะในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน deck ของมังกรยุทธนะครับผมก็ถ้าปีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีมังกรยุทธลงใช่ไหมมีแต่ของ deck อะไรวะ deck Ultimate มูลาใช่ไหมก็เราก็จะมาทำ deck มังกรยุทธเวอร์ชัน2021 กันนะครับผมสำหรับ deck เนี้ยก็ได้การเสริมใหม่มาจากกล่อง DVD 2-1 นั่นแหละกล่องสีแดงเนาะก็มีมังกรยุทธมาเสริมนะครับรวมทางอาเทพมามังกรยุทธด้วยนะเป็น Imagine Wave ของสายนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการ์ดข้างในจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากใบแรกนะครับผมก็ ปรับโฟกัสแป๊บนึงอ่ะ สุดยอดมังกรเซนโงคุซีบูมโนวานะครับก็เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับเราสามารถส่งของทั้งหมดบนสปิริตของเราที่มี คำว่าซีบูมในชื่อการ์ดหรือ บนสปิริตเผ่าผู้เป็นนายของเราที่ไม่ใช่ตัวนี้1ตัวนะครับผมลง trash เพื่อนำ call void มาวาง ride จนกระทั่งเป็น5เม็ดนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เรียกว่า2-3นะครับเมื่อตีทำลายสปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง กี่ตัวก็ได้นะครับ BP รวมกันไม่เกินหมื่นแล้วก็หลัง จากนั้นนะครับคู่แข่งจะต้องสั่งสปิริตหรือ ultimate ป้องกันถ้าทำได้นะครับใบนี้ก็ใส่3มาเลยนะ ต่อไปนะครับเป็นโซมาเตอร์บุเกเอชาดากอนนะครับการ์ดนี้ก็เป็นการ์ดใหม่เนาะของใหม่ของปีนี้นะ ก็เมื่อเริ่ม attack step นะครับนำ call ใน trash เรากี่เม็ดก็ได้มาวางบนสปิริตเผ่ามังกรยุทธของเรา เมื่อ call ถูกนำมาวางบนสปิริตนี้โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมทำลาย Nexus คู่แข่งได้1ใบนะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับ Flash Attack Step ของเราเราสามารถจ่าย1 cost เพื่อทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 6,000 ของคู่แข่งได้1ตัวหรือสามารถจ่าย soul core 1เม็ดนะครับผมเพื่อทำลาย สปิริต BP ไม่เกิน 12,000 ของคู่แข่งได้1ตัวนะครับก็จ่าย1 cost ก็คือ soul core 1เม็ดลง trash นั่นแหละนะจากตรงไหนก็ได้ที่มันจ่ายได้อะที่ไม่ใช่แบบจ่ายจาก trash ลง trash หรือจ่ายจาก ride ลง trash อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะใบนี้ใส่3นะ ต่อไปเป็น ผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ริวเซนนะครับก็เมื่อลงนะครับสามารถอัญเชิญมาจ่าย cost สปิริตเผ่าผู้เป็นนายสี แดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้ากี่ใบก็ได้สีละ1ใบจากบนมือนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์เลเวล23นะ Attack Step ของเราเนี่ยเมื่อสปิริตเผ่าผู้เป็นนายของเราตีนะครับต่อจำนวน สี gem 1สีของสปิริตเผ่าผู้เป็นนายหรือข้ารับใช้ของเราเนี่ยทำลายสปิริตหรือ ultimate BP ไม่เกิน 20,000 ของคู่แข่งได้1ตัวและเราจั่วการ์ด1ใบนะครับ ก็ต่อให้ทำลายไม่ได้ก็ได้จั่วอยู่ดีนะสำหรับตัวนี้เนาะ ใส่มา3ต่อไปการ์ดนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะมังกรยุทธจักรพรรดิดาบ เซตโทดากอนนะครับก็ soul burst นะครับหลังจากเราเสีย life เนาะทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 15,000 ของคู่แข่ง1ตัว แล้วก็เมื่อไม่สามารถทำลายสปิริตคู่แข่งได้นะครับผมโดยเอฟเฟกต์นี้เนาะจะยิง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะแล้วก็ตัวนี้ลงฟรีจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวล23นะครับเมื่อตีสามารถเลือกตีสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้1ตัวนะ ใส่มา3เลย ต่อไปเป็นเซนโงคุซิกวูมนะครับก็ เมื่อลงเปิด deck เราได้ 6 ใบนะ สามารถอัญเชิญมาจาก cost การ์ดสปิริต cost 8เผ่ามังกรยุทธหรือมังกรดวงดาว 1 ใบที่เจอนะครับผม แล้วก็ถ้าอัญเชิญหรือเป็นการ์ดอื่นเนี่ยให้นำไปไว้ใต้ deck นะเรียงได้เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับมังกรยุทธหรือมังกรดวงดาวของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ทูเลต ใส่มา3ต่อไปเป็นมุชะริวโดนะครับผมก็ มุชะริวลินโดลินโคหรือเปล่าวะช่างมัน ชื่อนี้แหละก็สเบิร์นะครับหลังจากสปิริตของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งเนี่ยทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 5,000 ของคู่แข่ง 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ลงฟรีนะ จากนั้นเอฟเฟกต์เลเวล23นะครับ ถ้าสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่เอฟเฟกต์ทำลาย BP ของเราเนี่ยจะเพิ่มขอบเขตบวกอีก 5,000 นะครับ ก็เป็นชาร์จบวก 5,000 นะครับของตัวนี้เนาะ ใช่ไหม3ต่อไปเป็นโอนิมุชะไลซันนะครับ มีทูเลตนะครับตั้งแต่เลเวลแรกเนาะแล้วก็เมื่อตีจั่วหนึ่งจากนั้นเลเวล23นะครับเซตของเรา เมื่อสปิริตเผ่ามังกรยุทธของเราถูกป้องกันโดย ultimate คู่แข่งนะครับสปิริตนั้นจะ BP บวก 10,000 นะ ใช่ไหม3ต่อไปเป็น มังกรธนูหน้าไม้ซุยฮะนะครับผมก็ Attack Step ของเราเนี่ยเมื่อ Soul Core ของเราถูกนำไปวางไว้ที่ trash โดยเอฟเฟกของสปิริตเรา turn ละครั้งนะครับผมเราสามารถนำ Soul Core ใน trash ของเราเนี่ยมาวางไว้ที่สปิริตนี้ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล3นะครับเมื่อตีนะครับถ้าตัวนี้มี Soul Core วางอยู่ทำลายสปิริต BP ไม่เกินหมื่นของคู่แข่งได้1ใบ ใส่มา3ต่อไปเป็นนัมบังมุชะฮาคุไลนะครับก็สปิริตเผ่าผู้เป็นนายหรือข้ารับใช้ของเราทั้งหมดเนี่ยจะไม่กลับขึ้นมือแล้วก็ไม่กลับเข้า deck ด้วยเอฟเฟกของคู่แข่งนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับเมื่อเริ่ม attack step ของเราเนี่ยถ้าสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่ถ้า burst ของเราเซตอยู่ถ้าเรามี burst เซตอยู่เนี่ยเราก็จะได้จั่วอีกหนึ่งใบนะ ใส่มา3ต่อไปก็เป็น เทพมารมังกรยุทธใบนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะค่อนข้างจะเป็นของที่ดีด้วยนะครับผมก็ ลมล่างขวานะครับผม cost ตั้งแต่4ขึ้นไปเมื่อลมล่างโจมตีนะใน turn นี้สปิริตเผ่ามังกรยุทธของเรา1ตัวเนี่ย BP บวก5,000 นอกจากนี้นะครับถ้าสปิริตนั้นมี cost ตั้งแต่10ขึ้นไปเนี่ยจะได้รับ gem แดงบวก1เม็ดด้วยนะแล้วก็ ลมล่างซ้ายนะครับ cost ตั้งแต่4ขึ้นไปเมื่อลมล่างโจมตีนะครับ turn ละครั้งสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost สปิริตเผ่ามังกรยุทธจากใน trash ของเราได้1ใบนะ ใส่มา3เลย ต่อไปเป็นตาแห่งเพลิงรบนะครับต่อจำนวนสปิริตค่ารับใช้ของเรา1ตัวนะครับการสปิริตเผ่าผู้เป็นนายในมือของเราเนี่ย cost จะลบ1แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับสปิริตเผ่าผู้เป็นนายของเราทั้งหมดเนี่ยถ้ามีสปิริตเผ่าข้ารับใช้ที่มีสีเดียวกันอยู่ในสนามเนี่ยสปิริตนั้นจะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดใส่มาใบเดียว ต่อไปก็เป็นหุ่มเหวร้อยปราชญ์แบบรีวิวนะครับก็เอฟเฟกต์แรกนะ draw step ของเราเนี่ยจั่วบวก1แล้วก็ทิ้งมือ1แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับ draw step เหมือนกันจั่วบวก1นะครับแล้วก็ถ้าอะไรเราไม่เกิน2เนี่ยเราจะได้จั่วบวกอีก1ใบด้วยนะ ก็เอฟเฟกต์2ไม่ต้องทิ้งนะครับ ใส่มา2ต่อไปส่วนของ magic นะคาบูริวดอนะครับเอฟเฟกต์ main จั่ว2จากนั้นนำสปิริตเผ่ามังกรยุทธจากใน trash หนึ่งใบกลับขึ้นมือ แล้วก็แฟตนะครับใน turn นี้สปิริตของเรา1ตัว BP บวก2,000ใส่3ถ้าฟันดาบสะบั้นเพลิงสวรรค์นะครับ soul burst หลังจากสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งตีนะครับเราจั่ว1แล้วก็ถ้า burst นี้เปิดโดยคาตาไลท์เนี่ยใน turn นี้สปิริตของเราทั้งหมดจะได้ gem แดงบวก1เม็ดแต่ เราไม่มีคาตาไลท์นะครับก็เอามาแบบ burst จั่วแต่ความจริงคงไม่ได้ใช้ burst จั่วหรอกนะก็เอามาแฟตนะครับผมก็ทำลาย nexus คู่แข่ง1ใบแล้วก็ถ้าใช้ soul core จ่ายเนี่ยจะทำลายสปิริตหรือ ultimate ที่มี2 gem ขึ้นไปของคู่แข่งได้ด้วยนะ1ใบเนาะใส่มา2แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับใบ2ใบสุดท้ายนะเป็นเบิร์ดวอลนะครับเอามาขอ turn ใบหนึ่งแล้วก็เป็น มนุษย์จักรกลลำดับที่6นะครับเซฟเฟอร์ดอเอามากันโดนตี life เนาะโอเคนะครับการ์ดใน deck ก็มีเท่านี้เดี๋ยวเราไป ดู วิธีการเล่นและ combo กันเลยนะ โอเคครับก็นี่ก็คือหน้าตาการ์ดใน deck นะครับก็มีหน้าตาแบบนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธี combo และวิธีการเล่น deck กันเลยนะครับผม ก็ deck เนี่ยอาจจะเท่าที่ดูเนี่ยเราจะดูว่า cost ของการ์ดใน deck เดี๋ยวค่อนข้างจะสูงนะครับตัว cost ต่ำเนี่ยมันมีน้อยนะครับแต่ว่าไอ้พวกตัว cost สูงเนี่ยมันจะลงง่ายนะครับก็เริ่มจาก combo หลักๆกันเลยนะเราจะใช้เป็น ตัวของไอเซงโงคุซีบูมใช่ไหมเปิด deck ได้6ใบนะครับผมแล้วก็สามารถลงตัว cost 8ได้ซึ่งก็มี2ตัวนะก็มีโนวานะครับกับริวเซนเนาะซึ่งไอ combo เนี่ยมันจะทำให้แบบเราได้รีด deck แล้วเราก็จะลงเร็วมากขึ้นนะไม่ต้องได้จ่ายแบบค่าไล่ลงมานะครับผมก็ ในการลงของไอโนวาเนี่ยเราถ้าตอนที่เราแบบว่าเลือดน้อยเราก็จะสามารถ heal life ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็เลือกไม่ heal ก็ได้นะสำหรับตัวนี้เนาะก็ไอตัวโนวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบกดบอร์ดได้ดีเลยนะครับก็คือเผา spirit ultimate BP รวมกันไม่เกินหมื่นแล้วก็คู่แข่งต้องสั่งบล็อกใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้มันมี2 gem ด้วยนะครับ BP ก็ค่อนข้างจะสูงในระดับปานกลางนะครับแต่ไม่ สูงเท่าไอ้พวกจักรวรรดิเทพอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ถือว่าสู้ได้นะแล้วก็ ถ้าจะเรียกริวเซนนะครับริวเซนก็จะมีเอฟเฟกที่จะสามารถช่วยเรียกผู้เป็นนายจากในมือได้ก็คือในกรณีที่แบบว่าเรามีแบบโนวาอยู่ในมือเงี้ยเราเปิดจากใน deck ไม่เจอแต่ถ้าเราเปิดเจอริวเซนอ่ะเราก็จะได้โดดริวเซนแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ริวเซนโดดโนวามาได้นะครับผม combo ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ไอ combo แบบ advance ขึ้นนะครับก็จะใช้ผสมกับไอตัวเทพมารมังกรยุทธนะครับก็คือไอเทพมารมังกรยุทธเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ลมล่างซ้ายใช่ไหมที่ตีแล้วก็จะชุบมังกรยุทธ ไอ มังกรยุทธหนึ่งตัวจากใน trash เนี่ยแล้วก็การชุบเนี่ยมันจะทำให้เอฟเฟกต์เมื่อเชิญติดด้วยเราก็จะสามารถอัญเชิญเป็นเซงโงคุซีวูมก็ได้เพื่อมาเปิด6ต่อหรือจะอัญเชิญเป็นแบบริวเซนมาเลยเพื่อแบบเรียกโนวาจากในมือหรือแบบจะตีโดดโนวามาเพื่อ heal life เลยก็ยังได้นะครับผมแต่ว่าโนวานี่มันต้องมีเอฟเฟกต์สังเวยเนาะสังเวยเป็น ผู้เป็นนายหรือว่าตัวติดซิกบูมนั่นนะถึงจะ heal life ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ combo ค่อนข้างที่จะช่วยให้ deck ลงง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกตัวที่ ยังมีอีกหนึ่ง combo แยกย่อยนะครับ ที่จะเป็น combo กดบอร์ดเนาะก็คือไอ้ combo โนวาเนี่ยมันกดบอร์ดได้แล้วเนาะก็ริวเซนจะช่วยแจกให้แบบผู้เป็นนายตีจะระเบิดสปริตหรือ ultimate 20,000ได้แล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับ ก็ deck เนี้ยถ้าดูดีๆเราแบบแทบจะสู้ ultimate ไม่ได้นะครับ จากการเผา BP เนาะการทำลาย BP เนาะค่อนข้างจะต่ำนะโนวาก็แบบบวกไปแค่หมื่นเดียว แล้วก็ริวเซนก็แค่20,000นะครับ ถ้า ultimate ที่เขาแบบลงมาเวลสูงๆเสร็จอย่างเงี้ยมันก็แบบ20,000ก็เอามาอยู่นะครับมีแถมให้อีกหนึ่งตัวเนี่ยนะก็มีไอตัวนี้นะครับ มุชาริวลินโคลินโดอะไรสักอย่างเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเพิ่มขอบเขตการทำลายให้อีก 5,000 นะครับ ถ้ามันมี soul core อยู่ที่เลเวล23เนาะซึ่ง deck เนี้ย soul core แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ การเอาตัวนี้มาชาร์จเพิ่มBP เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะตัวนี้มันได้เอฟเฟกของอะไรนะ soul burst ด้วยนะครับ ก็เอามาเซตเป็น burst ได้สำหรับตัวนี้เป็นการที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว BP น้อยได้ ก็ทำลาย 5,000 ได้ตั้งหนึ่งตัวนะสำหรับใบนี้เนาะ โอเค ก็ combo กดบอร์ดมีประมาณเท่านี้นะครับ แต่ก็ยังมีเอ้ยไม่สิ combo การเชิญแล้วก็การแบบช่วยกดบอร์ดนะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับหนึ่ง combo เนาะ จะเป็น combo ที่เล่นเกี่ยวกับ call นะครับผมก็คือไอ้ บุเกเอชานะครับของใหม่ตอนนี้ถือว่าเด็ดเลยนะ ก็เมื่อเริ่ม attack step ของเราเราสามารถ re core ใน trash ของเราเนี่ยกลับมาได้นะครับวางที่มังกรยุทธเนาะก็จะ re กี่เม็ดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันก็ต้อง re หมดนั่นแหละจะเหลือไว้ทำไมนะครับ ก็จะเอามาวางไว้ตัวไหนก็ได้ตัวละกี่เม็ดก็ได้นะขอแค่มันติดมังกรยุทธก็พอนะครับซึ่งถ้าเอามาวางไว้บนตัวมันจากเอฟเฟกมันเนี่ยมันก็จะได้ยิง Nexus ของคู่แข่งได้หนึ่งใบนะก็ ง่ายๆนะครับผมก็ไม่ต้องทำอะไรแค่จ่าย call ไปพอเข้า turn เอ้ยพอเข้า attack step เราก็จะได้ยิง Nexus แล้วอันนี้คือ ตัวแบบโม Nexus ชั้นดีเลยนะสำหรับตัวนี้เนาะทำลาย Nexus ชั้นดี แล้วก็ Effect Level 23 นะครับ Flash Attack Step ของเราเนี่ยเราสามารถจ่าย1 cost เพื่อทำลาย Spirit BP ไม่เกิน 6,000 ได้ แล้วก็ จ่าย soul core เพื่อทำลายไม่เกิน 12,000นะครับ ซึ่งมัน เขาเรียกว่าไงนะ มันเอามากดบอร์ดได้ดีนะครับใน Attack Step ของเราเนาะก็เอามาแฟตทำลายแฟตทำลายอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไอตัวของบุเกชานะ แล้วก็จะสามารถเพิ่มแบบขอบเขตการทำลายได้จาก 6,000 เป็น 11,000ด้วยการ combo กับไอตัวนี้นะครับ ตัวลินโคเนี่ยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ soul core แล้ว เพราะว่า ในการใช้ soul core มันก็ทำลาย12,000อย่างเงี้ยแต่ถ้าจะใช้ soul core ก็ได้นะครับ การใช้ soul core เนี่ยเวลาเราจ่าย soul core ลง trash เนี่ยถ้าเรามีไอ้มังกรหน้าไม้อยู่เนี่ยก็คือ มันเป็น combo กัน ถ้าเราจ่าย soul core อย่างเงี้ยsoul core ของเราที่ถูกจ่ายลง trash จะกลับมาวางไว้ที่ไอตัว ไอซุยฮะเนี่ยก็คือ turn ละครั้งนะครับ ถ้าเราเสีย soul core จากเอฟเฟกของสปิริตของเรานะครับผมเราจะได้กลับคืนมาวางที่ตัวเองนะครับ ก็ turn ละครั้งของตัวนี้เป็น turn ละครั้งของตัวไหนไอของใครของมันนะก็คือถ้ามี 3 ตัวก็ใช้ได้ทั้ง 3 ตัวนะครับ ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการ re soul core แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ใหม่ได้นะก็คือจะเป็น deck ที่เน้นกดบอร์ดนะครับเน้น deck อันเชิญแล้วก็กดบอร์ดได้นะครับ แล้วก็ มีตัวนี้ก็คือเป็นตัวสามัญมังกรยุทธนั่นแหละนะก็คือถ้า Attack Step เรามี burst เราได้จั่วนะถ้าตัวมันมี soul core อยู่เอามาใช้ช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็จะทำให้ผู้เป็นนายกับข้ารับใช้เนี่ยไม่ถูกเด้งนะครับผมเอามากันได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ไอซุยห้าเนี่ยเอฟเฟกต์เลเวล3ถ้ามี soul core อยู่เวลามันตีได้ทำลาย BP ไม่เกินหมื่นเลยนะก็เป็นตัวข้อ3ที่ทำลาย BP ได้ค่อนข้างจะสูงนะครับเราก็ เราพูดถึง combo ในการแบบ เขาเรียกว่าตี เรียกว่าอัญเชิญแล้วก็เผาบอร์ดไปแล้วนะ ยังมีอีก แล้วก็มี combo อะไรนะที่ recall นะครับ combo recall ขั้น advance ก็ยังมีอยู่นะครับนอกจาก จะใช้ตัวบุเกชาแล้วก็ซุยฮะนะครับก็เรายังสามารถเล่น combo กับการอัญเชิญได้อย่างใช้เทพมารมังกรยุทธเนาะตีอัญเชิญแบบว่าไอตัวโนวามาจากแบบ ใน trash อะไรเงี้ยอัญเชิญมาใน attack step ของเราซึ่งถ้าเราแบบแปะ soul core ไว้บนเขาเรียกว่าตัวซีวูมอะไรเงี้ยเราสามารถอัญเชิญโนวามาแล้วก็ส่ง soul core บนซีวูมลง trash ใช่ไหมเพื่อ heal life เราได้ 5 เม็ดนะครับก็จะทำให้เราสามารถรี soul core กลับมาโดยเอฟเฟกของซุยฮะได้นะครับยิ่งเรามีซุยฮะเยอะมันก็จะค่อนข้างจะดีนะ ก็ประมาณนี้วิธีรี soul core นะครับแล้วก็เอามาจ่ายก็คือมันจะทำใน attack step เราสามารถแฟดแบบ ใช้ call เพื่อทำลายสปิริตอีไฟได้นะครับผมค่อนข้างจะง่ายนะแต่ว่า deck เนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการทำลายใน turn อีไฟค่อนข้างที่จะแบบจะง่อยนะครับแทบจะไม่มีเนาะไม่มีแบบแฟดบึ้มนะครับมีแค่ไอตัวนี้ท่าสะบั้นดับเพลิงนะครับที่แฟดระเบิด2 gem นะครับแค่นั้นเลยแล้วก็จะมีแค่ตัว burst นะครับก็แต่จะได้แค่ 5,000 นะอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ combo ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง combo นะครับที่จะเอามาต่อกรกับ ultimate เนาะเพราะอย่างที่บอกไปการทำลาย ultimate เนี่ยถ้าจาก ใช้การระเบิด BP เนี่ยมันค่อนข้างจะยากไปมันจะเป็นการแบบล็อกคอตี ultimate เลยนะครับโดยใช้ โอนิมุชะไลซันนะครับตัวนี้ไม่ได้ล็อกคอนะครับแต่ตัวนี้มีทูเลตเนาะคือบังคับ spirit ultimate block นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2ของเขาเนี่ยก็คือ ถ้ามังกรยุทธของเราตีกับ ultimate BP จะบวกหมื่นซึ่งมันจะ เรียกว่าถ้าเราแบบ ประมาณว่าถ้าเราเผา BP ไม่ได้เราก็สามารถเทียบ BP งัดได้โดยตัวที่จะแบบไปงัดได้ก็จะมีไอ โนวานะเพราะว่าโนวาเนี่ยมันถ้าเผาเสร็จอย่างเงี้ยมันจะบังคับบล็อกนะครับ ก็ถ้าได้บล็อกโดย ultimate BP ก็จะเพิ่มหมื่นเนาะถ้าเรามีไอตัวนี้อยู่นะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับที่แบบจะล็อกคอได้แน่นอนก็คือไอตัวนี้นะครับตัวใหม่มันชื่ออะไรวะ เซตโทดากอนนะครับก็จะล็อกคอตีสปิริตหรือ ultimate ได้หนึ่งใบนะสำหรับใบนี้ถือว่าดีนะครับ ก็เวลาเอามาตีล็อกคอตี ultimate ก็ BP บวกหมื่นนะถ้า combo กันก็ deck นี้เน้น combo กันแบบว่าแทบจะแบบลิงก์หากันได้แทบทุกใบนะก็คือเขาเรียกมัน flow มันโฟกัสทุกใบมี combo กันนะครับแล้วก็แต่ละ combo แยกย่อยเนี่ยก็สามารถเอามาผสมรวมกันได้มีอีกใบหนึ่งที่ช่วยทำลายใน turn อีฝ่ายได้ก็คือไอตัวเซตโคดากอนเนี่ยแหละเป็น burst ใช่ไหมหลังเราเสีย life ก็ได้ระเบิดนะครับผมถ้าระเบิดไม่ได้ก็ได้ยิง life อะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็น ก็การกันอีกฝ่าย การเขาเรียกว่าการสวนอีกฝ่ายเนี่ยใน turn ของอีกฝ่ายเนี่ยจะใช้ได้แค่แบบเป็น burst เท่านั้นนะครับ ก็มีเซโทดากอนไอรินโคแล้วก็มีแฟตอยู่ใบนึงก็คือไอ ท่าสะบั้นเพลิงสวรรค์เนี่ยได้ทำลาย Nexus ด้วยอะไรประมาณนี้แต่เอาไว้ทำลาย2 gem เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วน Nexus เนี่ยที่แยกมาเป็น2ใบก็คือไอตาเพลิงลบเนี่ยตาเพลิงลบเนี่ยเอาไว้ใช้กับไอ เขาเรียกว่าผู้เป็นนายแต่ว่าผู้เป็นนายใน deck ของเราเนี่ยมีแค่ไอโนวาไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ว่าให้ติดมา1ใบนะเพราะว่าการปรับเลเวล ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะ deck เราไม่เน้น core boost ไง ต่อให้มันจะมีการ re-call มันก็จริงแต่แบบถ้าแบบสปิริตเราอยู่ในสนามเยอะอย่างเงี้ยการแบบปรับเวลของแต่ละตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ใส่ติดมา1ใบเนี่ยมันก็ทำให้ดีแล้วทำให้แบบโนวาเนี่ยวาง1เม็ดทำให้เป็นเลเวลตันได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีหุบเหวร้อยปากนะครับเอามาช่วยจั่วเนาะเพราะจากที่ดู deck เนี่ยการ์ดช่วยจั่วใน deck เรามันก็มีนะครับ แต่ว่ามันมีน้อยเนาะเราก็ต้องเข้าเงื่อนไขเมื่อตีอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบ มันก็อาจจะยากต่อการจั่วการเพิ่มมือการหาของนะครับ ใส่เป็นหุบเหวร้อยปากมาครับ ซึ่ง เวลาเอามาใช้ในเลเวล1เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ combo กับ deck ได้อยู่นะในการจั่วทิ้งแนะนำให้ทิ้งเป็นสปิริตไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราได้ไอเทพมันมังกรยุทธมาเราก็ตีชุบมันได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็มีคาบริวดอเอามาจั่วแล้วก็ขุดได้อะก็ combo กับ Nexus ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกใบขอเถอะนะเป็นเบิร์ดวอลกับเซฟเฟอร์ดอร์กันเราเสีย life แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับไอเทพมันมังกรยุทธอ่ะมันสามารถเอาไป brave กับ โนวาและตี4 gem ได้นะ เพราะว่าชี้1ตัวบวก5,000 แล้วก็ถ้า cost ตั้งแต่10ขึ้นไปก็จะมีก็จะได้ gem แดงบวก1เม็ดนะครับ ก็สามารถตีทะลวงบอร์ดแล้วก็เอา4 gem ฟาดหน้าได้โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ deck เนี่ยผมให้คะแนนไว้ที่ 4.5 เลยนะ เพราะว่า ได้ไหมมันการ์ดแต่ละใบค่อนข้างที่จะ combo กันได้นะ combo แยกย่อยของ deck นี้ก็สามารถเชื่อมถึงกันได้นะครับผมก็ ถ้าเรียนคณิตมาในเรื่อง subset อะไรประมาณนี้เซตมันก็จะทับกันอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพูดเดี๋ยวงง เอาเป็นว่าการ์ดแต่ละใบใน deck เนี่ยคือแบบสามารถ combo กันได้นะครับทำให้แบบ combo มันไหลลื่นนะครับรอ deck เล่นง่ายนะครับผม deck แดงเนาะแล้วก็การกดบอร์ดค่อนข้างจะสูงนะครับ ข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ป้องกันตัวของตัวเองค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับ มีแค่กันเด้งเนาะแต่ไม่กันถูกทำลายแล้วก็ไม่กันถอดคอนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า ในการป้องกันตัวเองใน turn อีกฝ่ายค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ก็มีแค่ burst นะครับ ซึ่งถ้าโดนฟัน burst มาก็สู้ไม่ได้นะ ก็เลยให้คะแนนไว้ที่ 4.5 นะครับ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะเยี่ยมเหมือนกันนะ เอาเล่นง่ายๆนะครับผมแต่ของค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่าบางใบก็เป็น promo อะไรเงี้ยอย่างโนวานะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย